ผลฟุตบอลโลก FIFA World Cup 2026 รอบคัดเลือก โซนทวีปยุโรป สเปนชนะบัลแกเรีย 4-0 ตุรกีชนะจอร์เจีย 4-1 สรุปตารางคะแนน กรุ๊ป E นัดที่ 4 จ่าฝูงเป็นของสเปนมี 12 คะแนน ที่ 2 เป็นตุรกีมี 9 คะแนน ที่ 3 เป็นจอร์เจียมี 3 คะแนน และที่ 4 เป็นบัลแกเรียมี 0 คะแนน กรุ๊ป F นัดที่ 4 ไอร์แลนด์ชนะอาร์เมเนีย 1-0 โปรตุเกสเสมอฮังการี 2-2 สรุปตารางคะแนน กรุ๊ป F นัดที่ 4 จ่าฝูงเป็นของโปรตุเกสมี 10 คะแนน ที่ 2 เป็นฮังการีมี 5 คะแนน ที่ 3 เป็นไอร์แลนด์มี 4 คะแนน และที่ 4 เป็นอาร์เมเนียมี 3 คะแนน กรุ๊ป I นัดที่ 6 และนัดที่ 7 เอสโตเนียเสมอมอลโดวา 1-1 อิตาลีชนะอิสราเอล 3-0 สรุปตารางคะแนนนัดที่ 6 และนัดที่ 7 กรุ๊ป I จ่าฝูงเป็นของนอร์เวย์มี 18 คะแนน ที่ 2 เป็นอิตาลีมี 15 คะแนน ที่ 3 เป็นอิสราเอลมี 9 คะแนน และที่ 4 เป็นเอสโตเนียมี 4 คะแนน กรุ๊ป K นัดที่ 6 และนัดที่ 7 อันดอร่าพ่ายเซอร์เบีย 1-3 ลัตเวียพ่ายอังกฤษ 0-5 สรุปตารางคะแนนนัดที่ 6 และนัดที่ 7 กรุ๊ป K จ่าฝูงเป็นของอังกฤษมี 18 คะแนน ที่ 2 เป็นอัลเบเนียมี 11 คะแนน ที่ 3 เป็นเซอร์เบียมี 10 คะแนน และที่ 4 เป็นลัตเวียมี 5 คะแนน กราบขอบพระคุณที่รับชมครับ